กุศลนะครับ แล้วก็เป็นความร่วมไม้ร่วมมือของพี่น้องยูทูบเบอร์เฮาพี่น้องพี่น้อง เอฟ ซี นะครับที่มาได้สมทบร่วมบุญกับทางคุณลุงคุณป้าเพื่อนนะครับ ทางลุงพลป้าแตนก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่งามที่เราควรจะสืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีตลอดไปนะครับผม
ครับผม
ก็ฝากพี่น้องนะครับ ทราบว่าเพื่อนจะมี ทางพี่น้องจะร่วมบุญร่วมทานการกุศลนำก็ได้คือกันนะครับ ซึ่งจะมีเลขบัญชีอะไรต่างๆของวัดให้เป็นโอกาสต่อไปนะครับสำหรับมื้อนี้ก็เป็นมื้อดียามดีที่เพื่อนได้ นำ ท่อ พี วี ซี นะครับมาทำเป็นแบบเพื่อนว่าอย่างคือเป็นแบบมั่นคงถาวรนะนะเพราะว่าบุญเขาก็สามารถทำได้ทุกปีเนาะนะครับแล้วก็ได้ตลอด ตรงนี้ก็ทำเป็นต้นขึ้นมานะครับก็มีดอกไม้ดอกไรนะครับแล้วก็ ทาง ทางโคนต้นเพิ่นก็เป็นปูนซีเมนต์อย่างดีนะนะครับก็สูงสวยงามนะครับ
ผู้ใดเป็นคนผสมปูนมาว่า
โอ้ผสมปูนก็นำโดยทางคุณลุงครับทางลุงพลเพิ่นนะครับส่วนพี่อาชีพก็ยืนเบิ่งครับวัน
เจ้าก็มาของยังสี่เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่
คอยเป็นผู้กำกับ เจ้าเป็นนายพันผู้น่ะนายพ้นคอยเป็นผู้กำกับ
พี่อาชีพเนี่ยยืนเบิ่งก่อน
เออเป็นผู้กำกับ
ยืนเบิ่งเสร็จแล้วเพิ่นก็ไปช่วยเราเออผมแม่เรายืนเบิ่งซื่อๆ
โอ้ท่านจบได้จบขอโทษทีขอโทษที
ครับผมหลังจากนั้นนะครับเรากับเมื่อวานนะครับก็รู้ว่าฝนสิตกบ่ทางคุณลุงเขาก็บอกว่ามื้อนี้ฝนบ่ตก ก็ไม่ตกจริงๆเมื่อคืนนี้ก็ทำให้ปูนที่เราได้เห็น
กลับมานั่งเฝ้าอยู่
เรียบร้อยนะครับ
กลับมานั่งเฝ้า
ถ้าบอกว่าฝนตกนี่ผมคงต้องได้มานอนเฝ้านะ ผมก็เลยว่าฝนตกครับ
เออเสื้ออยู่มั้ย
ต้อง
ต้องเสื้อ
บ่ตกก็ดีนะครับ
โอเคครับ
ก็เป็นบุญกุศลในการเริ่มต้นนะนี่เพราะนั้นเราคิดเริ่มต้นแล้วก็โอ้ฝนฟ้าอากาศเพื่อกับเมตตาพี่น้องเฮาอย่างดีเลยตอนนี้ครับต้นบุญต้นกฐินก็ได้ นั่นขึ้นเป็นรูปร่างเรียบร้อยแล้วครับ
สวยงามมาก
สวยสดงดงามเลยพี่น้องเลย
การร่วมใจสามัคคีร่วมกัน
ตอนนี้ตอนนี้โพเงินโพทองก็เริ่มติดแล้วออกไปแล้ว เหลือแต่ใบเงินใบทองนะติดตามมา
โอ้ยสุดยอดเลยครับผม
ปล่อยให้มันยาวๆไปเลย
งามอันนี้พี่น้องก็เป็น
ใบเงินใบเงินใบทอง
สามัคคีร่วมใจเนาะพี่อาทิตย์เนาะ อ่าก็เป็นความหักแพงแบ่งปันที่พี่น้องเขามีต่อกันครับ มีบุญทานกับกุศลนี่ก็ถือว่าทำให้เรามีความสุขกายสุขใจนะครับ ในภพนี้แล้วก็ภพหน้าตามที่เพิ่นว่าแล้ว
พี่ไทบ้านนอกขึ้นหรือยัง ขึ้นไลฟ์ยัง
ขึ้นแล้ว
ครับผม
อ่าถ้าขึ้นเดี๋ยวเอ็มจะลง
ได้ครับ
เอฟ ซี ทั้ง ห้าร้อยท่านกระโดดไปช่องพี่ไทบ้านนอกเลยเด้อ
ครับความยินดีครับผมก็ขออนุญาตเรียนเชิญพี่น้องมานะครับผมก็ขอบคุณในส่วนนี้นะครับทางพี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านนะเพิ่นได้นำ
ตีครับผม
น้ำอกน้ำใจนะครับเป็นน้ำดื่มมามอบให้
น้ำจากครูตีจะเป็นนึงครับขอโทษนะครับ
ไม่รอทำวันวันที่ต้นมันเสร็จอ่ะมันเสร็จสมบูรณ์แล้วค่อยค่อยมาทำ
น้ำยี่สิบ เครื่องดื่ม
เห็นว่าเราทำร่วมกัน ถ้าแอบทำแบบนี้มันมีคนเขาไม่เห็น
เครื่องดื่มผมผมขอเอ็มร้อย
โอ้มันโอเคเข้าใจแล้วผม ผมต้องเลื่อน
เราก็ต้องให้เขาเห็น
ขอบคุณพี่น้องทุกท่านเลย
กันไม่ใช่เรา ทำ
เขาบอกว่าลุงพันถามด้วย
อันอยู่นี่เรื่องครับน้ำเรื่อง
ถามถามท่านท่าน
ให้
เราก็ทำวิจัยกันมา
ทุกคนเห็นนะคะ
เนาะ
ฝากพี่น้องที่เคารพนะครับพี่น้องยูทูบเบอร์ครับครบแปดนาทีหรือยังครับ
สวัสดีค่ะ
ถ้ายังไม่ครบก็จะได้เอาต่อนะครับพูดต่อให้ครบแปดนาทีครับ
เก้าวัดละต้นนะคะก็จะ
แล้วก็ไม่ได้คิด